สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับวันนี้บรรยากาศในการอีกจักหน่อยสิเริ่มม่วนแล้วพี่น้องครับ จักหน่อยก็สิตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะเพิ่นสิเล่นดนตรีนะ
เป็นนักข่าวปลอง
ครับฉลองสมโภช ขึ้นบ้านใหม่ น้องอุ๋งอิ๋งครับ หลังจากเมื่อคืนเป็น คิวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้ประมาณช่วงเกือบเที่ยงสิเป็นของ
กราบสวัสดี
อะไรนะ
ผู้ชม 234,827 ท่าน
ที่ยังไม่ได้เข้ามาดู
ที่ยังไม่เข้ามาดูฟ้าวเว้าก่อนเว้ย
ขอบคุณครับ ไปก่อน อ๋อเขามักตัดหมู่คนนึงไปก่อน <laughs> วีโด
รับแล้วแม่โชคแม่
โด โดคนดัง แห่งน้องคู
โอ้ยไปแข่งเหมือนกันเอิดเกือบตอกแตก อุ้ยขอโทษจะให้ลูกไหมเอ้าเกือบตอนยอง
อันนี้นักร้องมาครับ
บ่ครับผมเป็นอันนั้นครับ
มาเก็บขวดดีจ้ะ
เป็นอันนั้น
เขาเอิ่นว่าแขกผู้มีเกิบ
โอ้เรามีเกิดพี่เดียยินดีต้อนรับด้วยครับเด้อ
ครับผม
เอาแขกไม่มีเกือบแล้วถ้ากันถ้าเป็นแขกเรามีเกือบเลยถ้าเป็นญี่ปุ่นเราไม่มีเกือบเลยแล้วยางไปเกือบแต่มา โอ้จักบอกยังดอกไหลซาไลเลยวะโอ้ช่องนี้บ่มีหยังเลย
เพราะช่วงนี้บ่ค่อยมีงานเลยมาหากินข้าวบ้านเจ้าภาพซื่อนะ
โอ้เฮ็ดอะไรพ่อมตีโอ้ยมื้ออื่นพ่องานใส่สิจอดกินมันงานนั่นแหละผมมารับนี่แหละครับตีแต่เขาจ้างมาจ้างกูมารับกินก่อน
มองว่าจอดได้จอดกิน กินข้าวฟรีบ้านเจ้าภาพ
โอ้หากินง่ายเนาะ ช่วงเทศกาล
ช่วงที่
อยู่ดีกินดี โอ้จะปรับก็สิคนมาให้เต็มที่เลยเนาะ กินอิ่มแล้วเอาผมไปก็ได้ครับตี ปัดซุ่มมาล้ำแต่เนี่ยอันผมเปิดมาล้ำครับ
แบ่งผ้าเข่าไว้เนี่ย เอ้า
เอ้า
กินไปเลยบ้างเนาะ
โอ้แต่อยู่แต่กินแต่ดีเลยวะ มาครอบครัว อันนี้เสื้อสีแดง สวยมากเลย เอา คนน้อยอีกคนหนึ่งแม่อันนี้เหรอ อากาศร้อนมากเลยนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ รถแห่ก็เริ่ม
สัญญากับน้องไว้ว่า
จากมือสั่นแล้ว
ต้องอยู่ฟัง
อาจารย์นักดนตรีเขามือสั่นแล้วจากเรียนแล้วนะ
ต้องอยู่ฟัง
บ่แม่น
รถแห่เล่นรถ
ฮะ
แล้วตีมือสั่นน่ะไปยังว่า
แห่ สิอยู่ได้บ่พี่น้องคอยสิ
ไม่ยัง
หิวข้าว
รับเดี๋ยว
โอ้ยเอา
กินข้าวจนอิ่มเลยหิวอีก
เอาไปกินอีก
ยื้อแล้วนะนักร้องเข้าแม่นางค่ะ
นักร้องแต่งหนังแต่เมื่อวานมันโอ้ย
ยังหนาตั้งตีปีของหันบุญ
อุ้ยเก่าถึงกัน
น้ำว่าอาบไปปีของหันบุญ
โอ้ปะไก่ดอกสันเขาก็ว่าเพื่อนว่า
สภาพมึงบอกปีนึงไม่ตาเบิงกับผัวฉันอยู่
เอาบ่
เออ
อ้าวบอกสิปากแตกแล้วครับผม
เอาแล้ว
แขวแตกแล้วแบบนี้เฮ้ย
เบียร์วังบ่กล้าวังบ่กล้าบ่กล้าดอกเอาเบียร์วังบ่กล้าดอก
ยัง
วังบ่กล้าดอกเบียร์
นี่
โอ้ย
เดี๋ยว
อาจารย์มาผมว่าเจ้าบ่กล้าเอ้า
ใจเย็นใจเย็นอยู่เอาสิเลียนหนีบ่ทัน
อันเปลี่ยนนักร้องแล้วบ่ค่ะนักร้องเขาโหดเนี่ย
พ่อถึกปลามาดเออปลาลบ
ผู้ขัน ไป
โอ้ย ถึกได้ไปมาสั่นมา
โอ้ยเบิ่งพ่อโป๊กกับสีหนาเนี่ยเขียวใส่กันเลยพอ
แต่งตัวคืออันผู้จัดการธนาคารอยู่ไหม
จับมือนะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยอย่าเตะปากกัน โอ้โหพ่อมุมนี้หล่อมากเลย
นักร้องว่ามีรอนอนจุ่มดังมา
เอา พ่อต้องภูมิใจเลยเขาเจ้ามายืนหัวนี่
เมลอนหน่อยค่ะขอ
พ่อไปเห็น
เดี๋ยวเพิ่นเป็นพ่อเพิ่นเป็นนักร้องเพิ่นเป็นตลกแหมอย่าไปหัวเพิ่น โอ้เนาะ
โอ้ยทำดังไหม
อ้าวเริ่มแล้วครับ
รถทะเลรถทะเล
โอ้ยบังดาเพิ่นนะเพิ่นสิไปลอกลวดไทยแลนด์จังได
หาน้องเขียวหาน้องเขียวเนี่ยค่ะ
<laughs> ลาลาอย่าไปโอนหัวเพิ่นลาออกมา
นักร้องว่าเขาไม่อยากนี้ก่อน
<laughs>
ส้นกันมาสั่งมาเป็นรถไฟ เรือนั้นพักเดี๋ยวเดี๋ยวก็หน่อยเดี๋ยว
โอ้มันเสียงเอียงนี่ เสียงมีนี่แสบหูมาคักเลย อันนี้บรรยากาศครับเมืองบรรยากาศเรื่อยๆครับ อุ้ยแสบหูครับนี่ครับผม แสบหูบักคัก นักดนตรีคนหนึงเข้าไปนอนทวนๆเนาะโกนโกกโกกอยู่คนหนึ่งย่างอ้อมประเทศอยู่ไหมจังครับวะ ผมนี่เลย จะจังไดมื้อแรงจังสิลำน้ำหมูแดง
พี่พีทดีแล้วของนักดนตรี
ฮะ นี่ที่ ป้าน
ของนักดนตรีเหรอ13ตัวเหรอ
คันนี้ค่ะใช่
เอาไปแจกเลยเอาไปแจก
พอดีว่ามันที่ ตัวใหญ่ๆ
เอาไปแจกท้ายคลิปพร้อมเลย
เขาไม่มีไซส์ค่ะ
ก็เลยเอาไซส์นี้
ไม่เอารุ่นนี้
เอาไปแจกพอดี
แค่อันนี้ลูก คนมาเอา
โอ้กำลังรวมบัญชี
ฮะ
โอเค number one ละ
พอไป
บอ
ประสบผลสำเร็จไป
อีกจักอีกครึ่งนึง
โอ้ยว่า
อีกครึ่งนึงก่อน ให้สะสมเลยเนาะ
โอ้
ฉันจะใส่เสื้อตัวนี้มันเป็นรถแห่
บอเพลงอันนี้เลยเด้อเพลงที่เด็ดเลย
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
เพลงขายเลย เมียหนอกสมรสมีหน้าโลก
ฉันต้องขึ้นเวทีบอก
ลองก่อนดูก่อน เสียงจักเทียหาเทียเนาะ ตามทีตามที
เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวเอาคลิปแล้วกันโหลดคลิปก่อน
เอา
เอา
เอาเอาเอา
เสียงสูงด้วย
หาเทีย
อ๋อที่ว่าเนี่ยนะ
ดูตังก่อน 19,700
เมียหนอกสองรถ
โอนเงินให้เขาก่อน
อะไรเท่าไหร่ทั้งหมด
19,000
19,700
โอ้ยอย่ามาถอดเงินข่อยพ่อหนีบ่หนี
มันจะไม่พอได้ไง
เอา
อ๋อ
เช็คทีละอันเนาะ
เออโอเคโอเค
ถ้าเช็คทีละเวลาเลยยอดตรงกันเป๊ะ
หมื่นมีเท่าไหร่มีกี่หมื่นอ่ะ
พออยู่พออยู่
เอาล่าสุดหาแอปธนาคารมาพอแล้ว
เดี๋ยวธนาคารไม่เห็น
เริ่มลั่นแล้วเริ่มมือสั่นแล้ว
ไหนโอนให้ใครคะ
นี่สแกน
นี่ในสแกนเลย
แล้วจะถ่ายสลิป
ถ่ายสลิป ทั้งหมดได้กี่ตัวเนี่ย
เดี๋ยวพ่อถ่าย
แล้วหลวงคนทูน่าอย่าง
ก็เลยบ่ได้ฟังเพลงเนาะโอ้ แม่งคือแสบหูแต่ว่า เสียงไหมได้นี่ ครับ
โอ้ยกินของหวานเหรอ ไปผูกแขนตอนนี้ยาก ไปผูกแขนหน่อยไหม
ขอบคุณทุกกำลังใจครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับเต็ง
แบ่งเลยคนละครึ่ง